นั่นครับ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่พ่อพงษ์ทำใส่
สวนครัวของพ่อ ยังรอลูกกลับคืนมา รดน้ำเก็บผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็ เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะครับ ร้อนจนแบบ อยู่ไม่ได้เลยครับในบ้านครับ อบอ้าวจริงๆ เวลาลมเวลาอะไรมาอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นลมร้อนเลยนะครับ ฝนก็ไม่ตกครับ วันนี้เช้ามาพ่อพงษ์ก็เลยจะมารด ต้นไม้นะครับ พืชไอ้พืชผักนะครับ ที่อยู่บนดาดฟ้าเนี่ยครับ เพราะว่าตอนนี้มันขาดน้ำครับ ปกติก็พ่อพงษ์ก็จะลดวันเว้นวันครับ อยู่บนบ้านเนี่ยครับ วันนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ลดไปแล้ว วันนี้ก็จะลดอีกครับ นี่ครับ บนดาดฟ้านะครับ นี่เห็นไหมครับ มีต้นผักหวานอยู่ด้วยครับ อยู่ใน ท่อซีเมนต์นะครับ นี่ ต้นหนึ่งก็อยู่นี่ครับ นั่นแหละครับ เดี๋ยว พ่อพงษ์จะพามาลดน้ำต้นไม้บนดาดฟ้าที่บ้านพ่อพงษ์นะครับ เดี๋ยวพ่อพงษ์จะพาดูนะครับ ว่าบนดาดฟ้าของพ่อพงษ์เนี่ย มีต้นอะไรบ้างครับ แต่ก่อนพ่อพงษ์ปลูกเยอะกว่านี้ครับ แต่ว่าเจ้าของบ้าน <laughs> ไม่อนุญาตให้เอาปลูกเยอะครับ ก็เลยต้องได้ขนลง นี่ครับ เป็นผักหวานป่าครับ อันนี้ข้างล่างนี้ก็จะเป็นบัวดินครับ ผักหวานป่าครับพ่อพงษ์ก็ปลูกต้นมันเบอรี่ใส่ด้วยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ อันนี้ก็คือต้นมันเบอรี่ครับ ต้นหม่อนครับ ปลูกใส่ใน นี่ครับ ในท่อซีเมนต์ด้วยกันเนี่ยกับต้นผักหวานเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครือของ ต้นดอกพวงแสดครับ เนี่ยปลูกไว้ด้วยกันเป็นพี่เลี้ยงผักหวานไปด้วยเลยครับ นี่ครับ ผักหวานอันนี้พ่อพงปลูกมา ห้าปีแล้วนะครับเนี่ยแต่ต้นก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ อันนี้ก็เหมือนกันปลูกมาแล้วห้าปีเหมือนกันครับ ก็เป็นผักหวานครับ ผักหวานป่า พ่อพงจะใช้อ่า นี่ครับชะอมครับเป็นพี่เลี้ยงครับต้นนี้ ครับแล้วก็จะมี นั่นดอกสีขาวๆนั่นก็คือชวนชมครับ นี่ก็คือต้นผักหวานป่าครับนี่ นี่ครับ พ่อพงรดน้ำมันอยู่ ส่วนไปทางโน้นก็มี มีทั้งพืชสวยงามแล้วก็มีพืชที่กินได้ด้วยครับเนี่ยมีพริกครับ นะครับ อันนั้นก็พริกครับ พริกแล้วก็บัวดินครับในกระถางเนี่ยครับ มีบัวดินแล้วก็มีชวนชมครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยไม้ครับ แล้วก็เดฟ อันนี้ก็เป็น ผักอีตูนะครับแมงลักนั่นแหละครับ แล้วก็ว่านสีทิศครับ นะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวพ่อพงจะให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ พ่อพงเรียกดอกตั้งครับแต่ว่าที่อื่นไม่รู้ว่าจะเขาเรียกอะไร บางคนก็เรียกโฮย่านะครับ พ่อพงเห็นเขา ขายอยู่ที่สวนจตุจักรสมัยแต่ก่อนเยอะเลยครับ แต่ว่าอันนี้นี่เป็นพันธุ์ป่านะครับพันธุ์ที่อยู่ตามป่านะครับ พ่อพงก็เอามาปลูกไว้ครับเนี่ยกำลังเป็นดอกครับ นี่ครับดอกตั้ง นี่ นี่ครับกำลังเป็นดอกครับ ดอกตั้งหรือว่าโฮย่านั่นแหละครับที่เขาเรียกกันครับ นะครับแต่ก่อนแต่ก่อนนี่พ่อพงจะปลูกเยอะมากครับบนดาดฟ้าเนี่ยตั้งแต่สมัยที่ พ่อพงยังไม่มีที่อีกแปลงหนึ่งครับ พอมีที่อีกแปลงหนึ่งแล้วพ่อพงก็เลยอ่า ไม่ค่อยปลูกบนบ้านเท่าไหร่ก็คือย้ายไปปลูกที่สวนซะส่วนใหญ่ครับ คือ ที่เราเยอะขึ้นแล้วนะครับเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาปลูกอ่า บนบ้าน การปลูกบนบ้านเนี่ยก็คือเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยในการปลูกนู่นครับสวนอีกสวนหนึ่งพ่อพงไม่ใช่สวนที่มองเห็นนี่นะครับแต่เป็น ไกลๆนู้นครับเห็นอยู่เนี่ย นะครับ ที่ไกลๆที่มีเห็นเสาปูนอยู่นั่นนะครับ นั่นแหละครับสวนอีกแปลงของพ่อพงที่ตรงนั้นจะทั้งหมดก็จะห้าไร่ครับ นี้พ่อพงษ์มองจากบนดาดฟ้าพ่อพงษ์นะครับตอนนี้พ่อพงษ์เอารถออกไปสวนไม่ได้ครับเนี่ย ทางหน้าบ้านครับ ก็คือมันจะลึกมากเลยครับ ส่วนรถยนต์ก็จะไปฝากไว้บ้านตรงข้ามครับ ซาเล้งพ่อพงษ์ก็เลยออกไม่ได้เลย นะครับก็เลยไม่ได้ไปสวน อันนี้ก็เป็นผักหวานป่าอีกต้นหนึ่งนะครับที่พ่อพงษ์ปลูกไว้นะครับทีแรกพ่อพงษ์คิดว่ามันตายครับเนี่ยพ่อพงษ์ก็เลยมามาตัดยอดมันออกครับ พอตัดยอดออกแค่นั้นแหละครับมันก็แตกขึ้นมาใหม่เห็นไหมครับมันยังไม่ตายครับ นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ครับเป็นกล้วยไม้ป่าซึ่งแต่ก่อนนะพ่อพงษ์จะชอบปลูกมากครับพวกกล้วยไม้พวก เดฟอะไรต่างๆพวกนี้นะครับพ่อพงษ์ชอบไปหาซื้ออยู่ที่สวนจตุจักรครับสมัยที่พ่อพงษ์อยู่กรุงเทพนะครับคราวนี้พ่อพงษ์ก็ ตัวไหนที่ขนมาด้วยได้เนี่ยพ่อพงษ์ก็จะขนมานี่ครับก็เหลืออยู่ ประมาณเท่านี้ครับ นี่ครับก็จะเป็นกล้วยไม้ครับ กำลังติดดอกครับ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเดฟครับเดฟตัวนี้นี่ตอนที่พ่อพงษ์ซื้อมาครับ เท่าที่พ่อพงษ์จำได้เขาจะเรียกว่า เดฟฟิลิปปินส์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้แหละครับถ้าใครรู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็บอกพ่อพงษ์ด้วยนะครับว่าเขาเรียกว่าเดฟอะไรพ่อพงษ์ซื้อมา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับตัวเนี้ย ตั้งแต่ตอนที่อยู่กรุงเทพตั้งแต่ยังไม่ได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านเนี่ยครับ พ่อพงษ์ก็เลี้ยงไว้ที่คอนโดครับสมัยแต่ก่อนพ่อพงษ์อยู่คอนโด ก็เอาไปห้อยไว้ตามระเบียงคอนโดนะครับ นี่ครับกล้วยไม้ กำลังสวยกำลังบานครับ อันนี้ก็คือสวน หน้าบ้านด้านล่างครับ นี่ที่อยู่ด้านล่างครับ มีต้นอินทผลัม การที่พ่อพงษ์ปลูกต้นไม้เยอะๆปลูกผักเยอะๆไว้บนดาดฟ้าแบบนี้นี่มีหลายๆคนก็ คือห่วงนะครับว่ากลัวบ้านมันทรุดไหมมันหนักไปไหมอะไรอย่างนี้ครับคราวนี้พ่อพงษ์ก็เลยว่าในส่วนตัวของพ่อพงษ์เนี่ยพ่อพงษ์ มั่นใจในโครงสร้างของบ้านนะครับที่พ่อพงษ์สร้างมาเนี่ยนะครับเพราะว่าการสร้างอะไรทุกอย่างเนี่ยพ่อพงษ์จะควบคุมการก่อสร้างเองอะไรทั้งหมดเลยนะครับการเลือกเหล็กการ วางโครงสร้างอะไรทั้งหมดเนี่ยพ่อพงษ์ก็ดูตลอดนะครับพ่อพงษ์ก็มีความมั่นใจนะครับในโครงสร้าง นะครับของบ้านพ่อพงษ์นะครับ พ่อพงษ์ก็เลยปลูก ไว้บนดาดฟ้าเนี่ยเยอะนะครับการที่เราปลูกบนดาดฟ้าเยอะๆเนี่ยมันก็จะส่งผลดีต่อข้างล่างด้วยเหมือนกันนะครับว่าข้างล่างเนี่ยมันก็จะไม่ร้อนมากเพราะว่า มันมีมันบังแดดได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ปลูกอะไรเลยใส่ ข้างบนเนี่ยนะครับเราก็ต้องทำหลังคา ครับ อันนี้ก็ หลังคาข้างบนพ่อพงก็จะใช้ พวงแสดนะครับคุม ช่วงหน้าหนาวนะครับช่วงเดือนมกราเนี่ยพวงแสดก็จะบานเต็มก็จะสวยครับเป็นสีส้มครับ ก่อนหน้านี้พ่อพงปลูกผักทุกอย่างกินบนดาดฟ้านี่หมดเลยนะครับพวกผักสลัดผักอะไรต่างๆเนี่ยครับเป็นสวนครัวบนดาดฟ้าเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างเหลือที่เป็นผักสวนครัวน้อยนะครับก็จะเป็นพวก พืชไม้ประดับซะมากกว่าครับที่เหลืออยู่เนี่ยแต่ก่อนมีแม้กระทั่งต้นมะนาวก็มีนะครับอยู่บนดาดฟ้าเนี่ยครับ คราวนี้ แฟนพ่อพงก็ให้ขนลงพ่อพงก็เลยต้องขนลงครับ เพราะว่าที่ยอมขนลงนี่เพราะว่ามีที่อีกแปลงหนึ่งอยู่ ฝั่งหน้าบ้านฝั่งทางโน้นนะครับที่ให้ดูเมื่อต้นคลิปครับ นั่นแหละพ่อพงถึงยอมเอาลงครับ การวางท่ออะไรต่างๆบนบนดาดฟ้าเนี่ยพ่อพงก็จะเลือกของพ่อพงแล้วนะครับพ่อพงจะเลือกจุดที่ตรงกับคานแล้วก็ตรงหัวเสานะครับ นี่ครับ พ่อพงก็เลยมั่นใจว่าอ่า มันรับน้ำหนักได้อะครับ แต่ละจุดที่วางเนี่ยก็คือจะตรงหัวเสาแล้วก็จะตรงคานทุกจุดเลยนะครับ ส่วน ที่ที่ไม่ไม่มีคานนะครับแล้วก็ไม่มีไม่ตรงเสาครับพ่อพงก็จะไม่วางครับ นี่ครับ อันนี้แหละครับคือตัวช่วย เบาแรงพ่อพงในการรดน้ำผักรดน้ำต้นไม้บนดาดฟ้าครับแอร์แวร์ครับพ่อพงทำจากขวดพลาสติกครับที่เหลือใช้ นะครับนี่พ่อพงจะเปิดให้ดูครับ อันนี้พ่อพงต่อน้ำแล้วพ่อจะพงจะเปิดวาล์วเลยนะครับ นั่นครับ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่พ่อพงทำใช้บนดาดฟ้าครับ มันจะแรง เห็นไหมครับอันนี้ก็คือตัวที่สร้างแรงดันน้ำอะครับ มันก็จะมีน้ำอัดลมเข้าไปครับ อัดลมเข้าไปไหนเห็นไหมครับน้ำนี่ครับน้ำมันจะเข้า แล้วมันก็จะอัดลมแล้วก็มันก็จะเพิ่มแรงดันให้ น้ำออกมาทางนะฝักบัวข้างนอกเนี่ยแรงขึ้นครับ คราวนี้หลังจากที่เราเลิกใช้ครับหรือใช้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่มีตัวระบายน้ำอะครับไอ้ขวดตัวนี้มันก็จะยุบตัวเข้าไปนะครับเพราะลมมันจะบีบครับอันนี้เราก็จะมีวิธีครับ นี่ครับเดี๋ยวพ่อพงจะปิดวาล์วก่อนนะครับพ่อพงเลิกใช้แล้ว นี่ปิดวาล์วพอปิดวาล์วแล้วนะครับ เราก็มาเปิดวาล์วระบายน้ำตัวนี้ออกครับ นะครับ มันจะมีวาล์วระบายน้ำอยู่ดูนะครับ นี่ครับ ระบายน้ำออกจากขวดเนี่ยครับ นี่ครับ มันก็จะทำให้ขวดเราไม่บีบตัวครับ ขวด ขวดก็จะไม่แตกครับ คือบางคนทำทำแอร์แวร์แล้วนะครับแต่ว่า ไม่ไม่ทำวาล์วระบายน้ำออกแบบนี้นะครับเวลาเรา เลิกใช้งานแล้วเนี่ยเราก็ปล่อยปล่อยให้ลมมันออกเองอะครับ แอร์แวร์ก็จะถูกบีบตัวเนี่ยครับ ครับถูกบีบตัว นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะแตกทำให้ขวดแตกได้ครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
สวนครัวของพ่อ จงรอลูกกลับคืนมา รดน้ำปลูกผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขเท่านี้ก็เพียง พอแล้ว